เฟจ๋า
อะไรโบโน่
ไม่ใช่บูโน่
ไม่ใช่บูโน่
ชื่ออะไร
หนูชื่อแคง
แจงเหรอ
แคง
แคงแยงอ่ะแต่แคงแยง
แคงเหรอ
แคงแกงกะลู
แคงกะลู
มาทำแคงทำไมแคงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้แคงหิวเลยแคง
ไม่หิว บูโน่เราขอแดกผมเขาได้ไหม
อย่าทำผมแล้ว
บูโน่ หิว
ไม่หิวผมเราสกปรกมันได้จากผมมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ขอกินผมหน่อย ดูดิไม่เลิกเลยเรากินผมเขานะบูโน่
อยากกินผมแล้วผมเราไม่ได้
ว้าอร่อยเลยอร่อยเลย
ผมไม่ได้ใส่
ป๊าป๊ามันกินผม
โอ้ผมมีรังแคด้วยอ่ะผมอร่อยมากเลยผมอร่อยมากเลย
มีเห่าไหม
มีไม่ยอมสาผมคนนี้มีเห่าด้วยอ่ะ
มีเห่าด้วยเหรอ
อุดมไปด้วยโปรตีน ดูดิผมแหว่งเลย
แย่รำคาญเด็กเบนเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งเลย
แม่มีเห่าด้วยเหรอ
ก็เฟย์มาทำก่อนนะก็เฟย์ทำก่อนนะดูดิ
เห่าเหรอ
เอาผมคืนมาเลยไอตัวกินเหาไอตัวกินเหาไอตัวกิน
ว้ายผมแหว่งเลยโดนแดดผม
แข่งกินเหาเหรอ
มันมีโปรตีนมันอร่อยเหาอร่อย
ใช่เหรอ
ใช่เหาอร่อยมาก
บ้านมันต้องไปหาผู้ชายด้วย
ไปตามไปแข่งให้เราแป๊บ
ไอ้แพง
ว่าไง
ตัวไอ้แคงมันขาดสารอาหารแบบว่าทำไมตัวมันเหลืองยังไง ไปอยู่กับหัวลูกชิ้นนู่นปะ
มันให้ไม่ได้
ไอ้แคงมังกรหัวเราโบโน่ก็เคยให้เรา
ก็มาทำแคงทำไมอ่ะขอโทษแคงก่อนอุ้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้
ไอ้แคง
จ้างให้ก็ไล่ไม่ทันจ้างให้ก็ไล่ไม่ทัน จ้างให้ก็ไล่ไม่ทัน จ้างให้ก็ไล่ไม่ทัน
แม่ไล่แข่งไม่ทันเหรอ
ไล่ไม่ทันไล่แข่งไม่ทันดูดิเขาไล่แข่งไม่ทัน
โอ้แม่ไม่ไล่ไม่ทันเหรอ
ไล่แข่งไม่ทันไล่แข่งไม่ทัน
โบโน่ส่งมา
อะไรแม่
บูโน่เป็นเพื่อนแข่งบูโน่ไม่ทำหรอก
โบโน่
แม่ไล่กระทืบมัน
โบโน่เนี่ยบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอตอนที่นายเป็นลิงเราจำได้
แต่เขากระทืบนายนะบูโน่
ไปกระทืบมันเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง
ดูดิเขาเห็นนายเป็นลูกน้องเขาจะสั่งอะไรก็ได้บูโน่
โบโน่เราสัญญากันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันอะไรกระทืบกัน
เราไม่ทำเธอแล้วเราทำไปแข่งคนเดียวบูโน่
จริงเหรอ
จริงเชื่อเรา
อย่าไปเชื่อคำคน
ข้างเรา
ไปโกหกเหรอ
เราไม่ได้โกหก
เดี๋ยวมันก็แหวงกัดเดี๋ยวมันก็แหวงกัดดูดูดิดูดิดูเห็นไหม เดี๋ยวมันก็แหวงกัดเห็นไหม
งูพิษ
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 เฟย์เป็นงูพิษ
มีหูลูกชิ้นมีหู
งูพิษ งูพิษ
งูพิษงูพิษ
งูพิษ
บูโน่เพื่อนมึงอ่ะกินรถกูไปแล้ว
ใครชื่อ
ก็ไปดวงกับบูโน่สิ
ก็มันกินไปแล้ว
แข้งไม่เกี่ยว
ใส่แพนเพิร์ดปะน่ะ
ใส่
ก็
แล้วเปลี่ยนแพนเพิร์ดยังอ่ะมันได้กลิ่น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่มีขี้ยังไม่ได้ขี้เลยวันนี้
ไม่ล้างตูดนะ
ไม่ ขอแค่จักรยานคันเดียวเองไม่ได้หรอ
ได้
เด็กมันไม่ล้างตูดหรอ
จักรยานเนี่ยอย่าทำมันนั้น
กินอะไรวะ
จักรยานผม
เออเหม็นขี้เนาะ
กินอะไรวะต้นเหม็นนะ
ขี้ปะ
อย่าว่าแข้งไม่ได้เป็นขี้อย่าว่าแข้งแข้งไม่ได้ขี้
ว่าแล้วไงงงไงเออ
แข้งไม่ได้ขี้
กูรำคาญไอ้เหี้ยเออไม่ขี้ไม่ขี้เอา
ชื่ออะไรอ่ะหนุ่มชื่ออะไรอ่ะ
ลองดมก่อนเกสลองดมก่อนว่าเหม็นไหมขี้
ไอ้หนุ่มชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
ไอ้หนุ่ม
ไม่ได้ขี้ใช่ไหม
ไอ้หนุ่ม
ไม่ขี้ไม่ขี้
ไอ้หนุ่มชื่ออะไร
ชื่อแข้ง
อะชื่ออะไร
แข้งแกงกะลู
เออเอาจักรยานให้กูก่อน
แกงกะลู
ขอคัน
ชื่ออะไรวะ
เฮ้ยพ่ออยากเป็นโจรว่ะสนใจเปล่าพวกเองพ่นเป็นไหมพ่นเป็นไหม
ไม่ดีนะ
พ่อสอนหน่อยพ่อสอนปล้นหน่อย
มาเฟีย
พ่อสอนปล้นหน่อย
ลองดูมีน้ำเลยยอมไหมเม็ด
มันไม่ดีนะ
เออดีไม่ดีแชงดีไม่ดี
แข่งว่าดี
มันจะโดนจับนะโดนพี่ตำรวจจับนะแข้ง
ได้เงินเยอะ
ไม่อยากมีเงินเหรอบูโน่
เออ
มันต้องปลอมตัวก่อนไปตอนปลอมตัวกันแต่มันไม่ดีนะ
ได้เงินเยอะ
ได้เท่าไหร่
ด้วยลองดูก่อนเลยเนี่ย
ไม่ได้ผมลองดู
สวัสดีครับ
ลองเอา
สวัสดีค่ะ
พ่อบอกให้มาปล้นครับ
มันขอบ๊ายบายค่ะ
คุณผู้หญิงขอปล้นได้ไหมอะครับพ่อบอกได้เงินเยอะพ่อคนชื่อจอร์จฮาวดี้
ขอปล้นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีเงินเลยค่ะค่อยๆมา เดี๋ยวนะ โอ๊ย
ขอปล้นหน่อยค่ะขอร้องล่ะ
ขอร้องละขอเงินปล้น
ไม่มีตังค์เลยค่ะ
ให้ผมปล้นนะพี่
ให้ผมปล้น
ปล้นใจได้ไหมอะ
ปล้นตัง
ปล้นใจอะ
พ่อเขาบอกให้ปล้นใจ
ปล้นใจอะ
ไม่ได้เราต้องอย่าใจอ่อน
เบอร์อะไรอะเบอร์
เขากำลังอ่อยพวกเองเขาเป็นผู้หญิง
พ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยอะ
นี่พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่ครับ
ปล้น
ปล้นยังไงพ่อ
เอาอันนี้ลูกคุณเหรอคะเนี่ยทำไมคุณสอนเด็กอย่างนั้นน่ะ ไม่ดีนะเนี่ยสอนเด็กอย่างนั้น
ผมไม่ค่อยมีเงินกิน
แล้วภรรยาคุณไปไหนอะคะ
ผมไม่มีภรรยา
แม่หมวย
เดี๋ยวอันนี้ลูกกี่ขวบคะเนี่ย
ตายไปแล้วกี่ขวบแล้ว
ผม6 เดือน
เดี๋ยว6 เดือนเดินได้แล้วเหรอ
ผมต้องแบบต้องคุยขยะต้องหาแบบของ
พ่อบอกปล้นแล้วจะได้เงินเยอะ
ใช่จะได้มีตังค์ซื้อขนม
สู้ๆนะคะคนขยะต่อไปค่ะ
ไปขโมยรถมาปล้นคนต่อ
ไปขโมยรถใช่ไหมพ่อ
ขโมยรถที่นั่งในถังคนมา
ได้เดี๋ยวผมไปหาก่อน มาแล้วครับพ่อ ขโมยมาแล้วครับ
ขโมยที่ไหนมาเนี่ย
ได้ไหมครับพ่อ
ไปขโมยรถใครมา
ไม่รู้อ่ะ
รถใครมาเนี่ยแข้ง
เดี๋ยวก็โดนจับกันหมดนะ
นั่งได้3 คนครับพ่อ
ไอ้แข้งมันไปเอารถ อะไร
เองแต่ละคันที่มึงไปขโมยมา
ก็พ่อบอกให้ขโมยอ่ะ
ไปขโมยที่ไหนมาอ่ะสถานที่ที่ไปขโมยอ่ะเล่ามา มีรั้วไหม
ไม่รู้อ่ะมี
มีแบบว่ากระสอบทรายวางเป็นบ้างเป็นบ้างไหม มีคนที่ยืนอยู่ถืออะไรไหม
มี
มีด้วย
ชุดเขียว
ชุดสีเขียวด้วย
มุดลูกกรงไป
ใส่หมวกด้วยไหม
เห็นเขาบอกชื่อไอ้ตู่
นี่ไงนี่ไงรถนี่ไงคันสีเขียว
แมวคันนี้เหรอนั่งได้3 คน
นั่งที่บอกว่าให้มันเห็นคนด้วยดิไปขโมยมาใหม่ไป
ไม่เอาคันนี้เหรอ
คนด้วยที่มันเห็นคนด้วยเปิดประทุนน่ะ ก็ได้
เฮ้ยได้
ไอ้แค่มึงขโมยรถใครมาเนี่ย
เขาบอกเขาชื่อตู่
มึงเอาไปคืนเขาเลยนะ
ทำไมอ้าวทำไมอ่ะ
เขาเลยควายเลย
ไม่ได้เหรอ